คนลาวพูดทั้งน้ำตา เมื่อเป็นครูอาสาสมัครเป็นเวลาเจ็ดปี ขอลาออกไปสู้ชีวิตที่เมืองไทยยังดีกว่า สวัสดี สวัสดีครับกล่าวทักทายสบายดี สวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องเนาะในช่องของบ่าวนุคนเก่าคนเดิมพี่น้องพบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยนะครับเนาะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ <laughs> บรรยากาศให้มาออกมานอกกันพี่น้องอยู่ในบ้านร้ายกะรู้สึกว่าอ่าบรรยากาศแนวเก่าเนาะมื้อนี้ครับเนาะสิมาพูดคุยกันหรือว่ามาโอ้ลมกันในเรื่องราวของมื้อวานเนาะครับเนาะบ่าวนุได้ไปเห็นยูทูบเบอร์หรือว่าคนลาวท่านหนึ่งพี่น้องเพิ่นได้ออกมาแชร์อ่าประสบการณ์เนาะในการที่ว่าเห็นพี่น้องญาติของเพิ่นเนาะซึ่งมาเลยเป็นอาสาสมัครเนาะเป็นครูแบบว่าประมาณว่าอ่าเป็นครูอยู่บ้านเฮากับพี่น้องก็จะเคยเห็นเนาะครับเนาะหลายๆคนที่แบบเบาค่อนข้างว่าเข้าใจนำกันแบบประมาณว่าถ้าว่าผู้ใดบ่ได้บรรจุพี่น้องบ่ได้บรรจุเป็นพนักงานอ่ารัฐเนาะหรือว่าไม่ได้บรรจุเข้าตัวเลขของอ่าของตัวเลขครูหั่นแหละพี่น้องเจ้าบ่ได้เงินเดือนเลยเนาะก็คือแบบโอ้โหการที่เป็นครูลาวเนาะครับเนาะหรือว่าเป็นแพทย์อาสาในลาวถือว่ามีความลำบากหลายพี่น้องตามที่บ่าวนุเคยเห็นนะพี่น้องเนาะแบบว่าหลายๆคนส่วนมากเนาะครับที่ว่าเป็นอาสาเนาะจะค่อนข้างว่าอ่าหลายๆคนพี่น้องเนาะบ่ได้ตัวเลขรัฐกรแล้วก็จำใจเนาะครับจากล่าจากอาชีพที่มักที่ฮักเนาะพี่น้องหลายๆคนก็อำลาวงการยอมอ่าบางครั้งเนาะครับเนาะก็คือไปค้าขายหลายๆคนก็เข้าไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะครับเพราะว่ามันการแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเงินเงินเดือนบ่ไหลเนาะไผเสียเขตครับผ่านไป เจ็ดแปด ปียังไม่ไล่เงินเดือนอันนี้ถ้าว่าเขาไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะครับเนาะหรือว่าไปทำธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยนะมโนกล่าวเลยว่าปานนี้ก็คือสิด้วยแหละพี่น้อง เจ็ดแปด ปีเนาะถือว่าการหาหรือว่าการค้าขายหยังก็ถือว่าจะไหลดีกว่าพี่น้องถ้าว่ามันก็คือเป็นปรากฏการณ์ย่อท้อเนาะครับเนาะที่ว่าหลายๆคนนี่แหละเห็นแบบนี้บางครั้งก็คนลาวบ่อยากเรียนพี่น้องย้อนว่านี่แหละเรียนไปแล้วบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดครับอนาคตข้างหน้าเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดแล้วก็เป็นเรื่องราวเนาะครับเนาะหลายๆคนแบบแสดงความคิดเห็นนำกันว่าโอ้โหถ้าว่าเป็นแบบนี้เนาะครับประเทศลาวหรือว่าการที่ว่าบ่มีครูเนาะครับเนาะครูถือว่าเป็นทรัพยากรที่ว่าอันล้ำค่าถ้าว่าอ่าบ่มีครูสอนพี่น้องเนาะหรือว่าหลายๆคนก็บ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนเนาะลูกเด็กๆน้อยเกิดมาใหม่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือถ้าว่าเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแน่นอนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าจะเป็นไผคือกันก็ต้องได้อำลาวงการเนาะครับเพราะว่าเฮ็ดไปบ่ได้เงินพี่น้องคิดเบิ่งเนาะครับเนาะสิเป็นจังไดเดี๋ยววันนี้ครับเนาะมาเบิ่งมุมมองของอ่าช่องของบ่าวกาที่เพราะเราเลยออกมาแสดงความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าความคิดเห็นว่าหลังจากที่ว่าไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะครับเนาะครอบครัวของน้าหรือว่าครอบครัวของญาติเขาเจ้าเป็นจังไดครับบอกเลยว่าน่าจะดีขึ้นกว่าเก่าเนาะครับเนาะไปเบิ่งแล้วก็ไปชมคลิปนำกันก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังมาพูดคุยกันใหม่ครับไปติดตามกันนะครับพี่น้อง Let's go.
จากเพิ่นเป็นครูอาสาพี่น้องเจ็ดปีเนาะพี่น้องเจ็ดปีปลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นตัดสินใจเนาะพี่น้อง ลาอาชีพที่เพิ่นฮักพี่น้อง ลาพ่อลาแม่ลาบ้านเกิดเนาะอ่าไปสู่นาหรือว่าไปสู่งานอยู่เมืองไทย สบายดีสวัสดีพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องลุงป้าน้าอาที่รับชมคลิปคลิปนี้เนาะมื้อนี้ บ่าวกาเองเนาะก็มีเรื่องเล่าที่ สิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะเพราะว่า มื้อก่อนๆคลิปก่อนๆเนาะก็คือเฮาได้เฮ็ดคลิปลงไปหั้นแหละเนาะอ่าเรื่องครูนี่แหละเนาะพี่น้อง แล้วประเด็นที่ว่าเนาะก็คือบางคนหั้นนะเขาเจ้าบ่เชื่อเนาะว่า ครูอาสาอยู่บ้านเฮานะพี่น้องอืม แบบว่า สิอาสาโดนปานนั้นเนาะพี่น้อง สิอาสาโดนปานนั้นฮอด เจ็ดแปด ปีโดยที่บ่มีเงินเดือนอิหยังทั้งนั้นเนาะมื้อนี้ข่อยสิมาเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะก็คือข่อยจะเอาคนใกล้โตเนาะเอาพี่น้องข่อยเองเนาะมาเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นครูอาสาเนาะพี่น้องก็คือ น้าสาวของข่อยเนาะพี่น้องจากเพิ่นเป็นครูอาสาพี่น้องเจ็ดปีเนาะพี่น้องเจ็ดปีปลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นตัดสินใจเนาะพี่น้อง ลาอาชีพที่เพิ่นฮักพี่น้องลาพ่อลาแม่ลาบ้านเกิดเนาะอ่าไปสู่นาหรือว่าไปสู่งานอยู่เมืองไทยและตอนนี้พี่น้องเพิ่นก็ไปครบหนึ่งปีแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นไปครบหนึ่งปีแล้วและตอนนี้เนาะเพิ่นได้ เงินเดือนเพิ่นว่าเดือนละหมื่นกว่าเนาะพี่น้องเดือนละหมื่นสองพี่น้องกินอยู่ในนั้นเนาะพี่น้องกินอยู่น้ำเพิ่นหั้นนะเพิ่นไปเฮ็ดอาชีพแบบว่า เป็นเด็กเสิร์ฟเนาะพี่น้องเป็นอยู่ในร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟอิหยังประมาณนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เดือน หมื่นสองพี่น้องเนาะหมื่นสองแล้วอ่าค่ากินค่าอยู่ก็คืออยู่นำอ่าอิหยังเขาเอิ้นอยู่นำหัวหน้าเพิ่นหั้นนะเนาะพี่น้องอยู่ในนำในร้านนั้นก็คือเพิ่นตัดสินใจเนาะพี่น้องอำลาอาชีพที่เพิ่นฮักก็ว่าแม่นเนาะพี่น้อง ไปสู่งานอยู่เมืองไทยเนาะจากคนที่แบบ บ่มีอันสิกินพี่น้องอยู่บ้านเฮาบ่มีอันสิกินเนาะเพราะว่าสิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะก็คือเพิ่นอาสาเนี่ยเจ็ดปีเนาะพี่น้องตั้งแต่ข้อยยังเรียนมหกโอ้ตั้งแต่ข้อยยังเรียนมเจ็ดบ่พี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องอืมข้อยก็จื่อบ่คักปานใดแต่ว่าเรื่องเจ็ดปีนี่มันแน่นอนอยู่แล้วมันฮอดอยู่แล้วพี่น้องเจ็ดปีเพิ่นอาสาหั้นนะ แล้วบัดทีนี้เนาะเพิ่นอาสาตั้งแต่เนาะตอนนั้นเนาะก็คือ เฮาสิเว้าอีกก็เพราะว่าครูอาสาอยู่บ้านเฮานี่เนาะพี่น้องหลายต่อหลายคนบางคนก็ก่อนเพิ่นสิเข้าอาสาเพิ่นก็ต้องได้ มีอันเสียอิหยังอีกอันนี้ข้อยเว้าจาก จากตัวแท้ตัวจริงเด้อพี่น้องคือเอื้อยข้อยนี่ก็ผู้หนึ่งเนาะอืมเกือบเสียเงินหั้นนะเกือบเสียเงินล้านหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นเอื้อยข้อยก็เรียนจบใหม่เนาะเรียนจบมาแต่วิทยาลัยใหม่ๆแล้วบัดนี้ อันอยากเข้าไปอาสาเพื่อเพื่อที่จะแบบมีโอกาสได้อ่าบรรจุรัฐกรอีหยังประมาณนี้เนาะพอตัดสินใจเว้ากันเว้านั่นเว้านี่เนาะพี่น้องเขาเจ้าอยากได้นำเนาะพี่น้องถ้าเข้าอาสานี่เขาเจ้าว่าต้องเสียเงินเท่านั้นเท่านี้เนาะเดี๋ยวข้อยจะบอกขอบอกจำนวนเด้อเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าคันอยากอาสาต้องเสียเงินเท่านั้นเท่านี้แล้วบัดทีนี้เนาะครอบครัวเฮาก็คือเว้าแหล้วเนาะพี่น้องบ่มีพ่อมีแต่แม่เนาะแม่ก็สิหาเงินมาแต่ไสเนาะพี่น้องไปจ้างเขาไปอาสาอีกก็คือตัดสินใจเนาะบัดนี้ก็เออเว้ากันเนาะว่าเออบ่มีเงินที่จะไปอันอาสาแหละก็เลยว่าตัดสินใจอ่ะบ่อาสาก็อย่าอยู่เพื่อนเฮาเลยเลยว่าเฮ็ดไร่ไถนาเลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อไปจั่งซั้นแหละเนาะอืมจนตอนนี้เพิ่นก็อ่าบ่ได้อาสาเนาะแล้วมาเว้าเรื่องน้าสาวเนาะผู้อาสาผู้ที่อาสาแท้ๆนะพี่น้องเราอาสามาตั้งแต่ข้อยเรียนมเจ็ดบ่เนาะจนตอนนี้เจ็ดปีแปดปีแล้วพี่น้องอืมเพิ่นก็แบบโทนยอมรับได้พี่น้องว่าลาวก็สู้ชีวิตเนาะยอมรับว่าครูอาสาแต่ละคนนี่อันนี้เนาะเพิ่นเก่งอีหลีเพิ่นยอมสู้ชีวิตเนาะโดยที่บ่ได้มีเงินมีหยังนะอ่าบ่มีเงินแบบเป็นเงินเดือนเงินหยังนะเนาะถ้ามีก็เขาจะมีแต่เงินอีหยังเพิ่นเอิ้นที่นักเรียนเก็บให้นะแบบเดือนละพันบ่ตอนตอนข้อยเรียนก็ยังมีครูอาสาลงไปอยู่เนาะแล้วก็เขาเจ้าจะเก็บให้ครูอาสาสมมุติว่าเก็บอันเพิ่นไปสอนหั้นนะเก็บผู้ละพันผู้ละพันเดือนละพันหั้นนะพี่น้องนักเรียนนี่เก็บให้เดือนละพันแล้วแล้วก็อันเอาไปโฮมกันนะเว้าง่ายๆเอาไปโฮมกันแล้วก็เพิ่นก็เอาจำนวนนั้นไปหาในครูอาสาที่อาสาในโรงเรียนเนาะมันสิถูกผู้ละเท่าไหร่บางคนก็บางเทื่อก็ได้แสนหนึ่งเนาะบางเทื่อก็สองแสนอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องมันก็แล้วแต่นักเรียนน้อยนักเรียนหลายอีกอันนี้เนาะอืมแล้วนะสาวข้อยพี่น้องเราทนอีหลีไดพี่น้องครูอาสาอยู่บ้านเฮายอมรับว่าเขาเจ้าทนบางคนก็เจ็ดแปดปีเนาะอืมบางคนก็หลายกว่านั้นก็มีและยังบ่ทันได้บรรจุหรือว่ายังบ่ได้เข้ารัฐกรยังบ่ทันแบบว่าได้กินเงินเดือนแบบเต็มโตหั้นนะเนาะพี่น้องแล้วบัดทีนี้น้าสาวข้อยหั้นหาเงินพร้อมแล้วก็ไปอาสาพร้อมพี่น้องเราบ่อนเราอาสาน่ะไกลได้พี่น้องเอ้ยพู้นอันอยู่ทางอันห่างจากบ้านน่ะประมาณอยู่สิบกิโลนี่นะพี่น้องต้องขี่รถจักรไปอาสาหั้นนะอืมไปขี่รถจักรอาสาก็หลายปีเติบแล้วเราก็เฮ็ดทอดกล้วยเฮ็ดหาเงินขายผักขายหญ้าในตลาดตะลีแหละเนาะอืมทอดกล้วยเป็นหยังจึงหาเนาะอ่าแบบนั้นก็ย้อนว่าบ่มีเงินเนาะพี่น้องเฮาไปสอนบางทีก็อยากใส่ชุดงามคือหมู่เนาะพี่น้องอืมหมู่ให้ใส่ชุดงามบางเทื่อก็เออมื้อนั้นใส่ชุดสีนี้มื้อนี้ใส่ชุดสีนั้นเจ้าสิเอาเงินในไสไปซื้อเนาะพี่น้องอืมอันนี้ก็เราก็หาเนาะพี่น้องและปีต่อมาใกล้ๆแล้วสิออกจากครูอาสาพี่น้องปีต่อมาเขาจะย้ายเรามาอีกเนาะย้ายเรามาเรียนอีกอยู่โรงเรียนหนึ่งนะพี่น้องเออ ใหญ่แล้วมาสอนบ่แม่นมาเรียนเว้าผิดว่าพลาดอยู่พี่น้องต้องขออภัยเด้อใหญ่แล้วมาสอนอีกโรงเรียนนึง แล้วเราก็สอนไปเนาะพี่น้องสอนไปอีก แล้วบัดนี้ก็ย้ายแล้วมาอีกสอนอีกโรงเรียนหนึ่งเนาะก็คือแบบย้ายไปย้ายมาหั้นนะเพราะว่า อันนั้นก็เลยว่าลาวกาบัดนี้เนาะเราก็เมื่อยสู้เลยพี่น้องจักสิสู้จังไดเนาะ สินค้าก็แพง บัดนี้เจ้าสิเอาเงินในไสน้ำมันรถน้ำมันรางพี่น้องจากแต่ก่อนน่ะลิตร เจ็ดแปดพัน ตอนนี้ลิตรสาวปลายพันแล้ว สามพันเจ็ดร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้เราต้องเที่ยวซุมื้อเนาะพี่น้องบางเทื่อไปเนาะเฮาอยู่เป็นครูอาสาแม่นอยู่ว่าเป็นครูอาสาแต่ว่าในโรงงานโรงเรียนเนาะมีงานผูกแขนงานดองนั่นนี่นี่นั่นเนาะผูกแขนสั่นซี่นี่นั่นเจ้าสิเอาเงินแต่ไสเนาะพี่น้องไปไปใส่ไปจ่ายในนั้นนะเราก็เลยตัดสินใจออกพี่น้องเอ้ย เราตัดสินใจออกพี่น้องข้อยก็ยอมรับเลย เพราะว่าตอนที่น้าสาวตัดสินใจออกก็ยอมแบบว่าเฮาบ่ได้คิดเลยว่าสิแบบเออน้าสาวเจ้าคือบ่อยู่อ่าอาสาต่อจังซั่นนั่นนี่บ่เนาะเฮามีแต่ว่าเออ เฮาต้องอันดีแหละน้าสาวตัดสินใจออกมาได้หั้นนะบัดนี้เราก็ตัดสินใจไปกทมหรือว่าไปกรุงเทพมหานครพี่น้องไปเมืองไทยพู้นแหละเนาะอืมคนส่วนหลายบ้านเฮาก็มีแต่ไปเมืองไทยเนาะอืม ข้อยยอมรับเลยนะบ่าวน้าสาวข้อย เท่าไหร่คนนะพี่น้องอยู่พุ่นน่ะน้าบ่าวน้าสาวน้องพ่อน้องแม่เราไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นน่ะเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็มีต้นมีโตได้พี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะเออ ก็จักสิบ่มีนะพี่น้องเดือนละหมื่นสองหมื่นเดือนละหมื่นปลายเนาะอย่างบ่ได้ฮะเพิ่นก็เก็บเด็ก เก็บน้อยนะบ่าวข้อยผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย เราไปเฮ็ดงานอยู่พู้นอยู่แถวภูเก็ตบ่พี่น้องเราเก็บเงินพี่น้องเราไปตั้งแต่โดนตั้งแต่ข้อยยังน้อยๆเนาะตอนนี้มื้อหวังตอนก่อนเราก็มายามเด้พี่น้องไผที่เบิ่งคลิปข้อยเนาะมายามแล้วข้อยโตข้อยว่าว่าเราถูกต้มค่ารถหั้นนะพี่น้องเขาอยากโกงเอาค่ารถลาวเนาะแต่ว่าลาวก็พลิกไวดีเนาะอืมเราบ่ยอมไปนำซุเพิ่นเราโทรให้อันอ้ายเขยข้อยไปรับเอาอยู่ด่าน เนาะด่านสะหวันนะเขตนี่แหละนี่แล้วก็มาเนาะมาเฮือนซุเพิ่นก็บ่ได้กินจ้อยพี่น้องเอ้ยเงินน่ะ แล้วบัดนี้ เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ก็หลายคนเนาะก็ได้ดิบได้ดีเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ วาสนาหรือว่าแล้วแต่ดวงผู้ใดสิเจอเนาะบ่เรื่องคนดีคนบ่ดีเนาะหาเจ้านายดีเจ้านายบ่ดีอยู่ไสก็มีทั่วทุกหมดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะอยู่ลาวอยู่ประเทศใดอยู่ประเทศไทยก็อย่าเนาะพี่น้อง มันหากมีเนาะพี่น้องคนดีคนบ่ดีแล้วแต่วาสนาของเฮาเนาะมันสิเจอบ่อนใดหั้นนะเนาะพี่น้องอันนี้ก็มาเว้ามาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องอืมข้อยมีน้าบ่าวน้าสาวหลายต่อหลายคนได้พี่น้องอยู่พุ่นน่ะ น้องเมย์ก็สองสามคนเนาะพี่น้องมีน้าบ่าวก็ สองคนอยู่พุ่น และก็น้าสาว น้าสาวก็สองบ่ประมาณนี้แหละพี่น้องข้อยก็บ่จื้อนะอือน้าบ่าวน้าสาวก็เพิ่นก็ไปแต่โดนนะอือเห็นแต่กันแต่ในเฟซใน LINE ซื่อๆเพิ่นก็ไปอยู่ทวนทุลอกทุเรียนอิหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหาอยู่บ้านเฮามันคือเว้าหั้นแหละพี่น้อง สิกินใส่ปากก็ยังบ่พอคือข้อยนี่พี่น้องเอ้ย สิกินใส่ปากก็ยังบ่พอเลยได้ ข้อยฮะข้อยได้เงินเดือนเท่าใด สองล้านเนาะพี่น้องสองล้านถ้าคิดเป็นเงินไทยก็สิอยู่ประมาณ สามพัน บ่ ประมาณ สามพัน นี่แหละเนาะเออ สามพัน ปลายๆ สามพันสี่ สามพันห้า เนาะเออก็เลยว่าเป็นหยังข้อยยังอยู่ข้อยก็ ว่าเป็นหยังข้อยจึงอยู่เนาะพี่น้องก็ย้อนว่าอยู่นำแม่แม่บ่มีผู้อยู่นำเนาะก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่พี่น้องว่าอยากไปอยู่นำน้าสาวอะนะ อยากไปเฮ็ดงานนำน้าสาวผู้ที่ว่าเป็นครูอาสาแหละเนาะพี่น้องนี่แหละเนาะพี่น้องอันนี้เฮาก็มาเล่าสู่ทุกคนฟัง บางคนบ่เชื่อได้พี่น้องพี่น้องชาวไทยบางคนบ่เชื่อว่าป้าเขาเจ้าคือสิอาสาโดนแท้เนาะพี่น้องบ่ว่าเขาอาสาเขาสิบ่มีเงินกินหั้นนะมันบ่มีอหลีเด้อเนาะพี่น้องอันนี้เฮาเว้าจากใจเฮาบ่เฮาเว้าทิ้งสิ่งที่เฮาเว้ามามันล้วนแล้วแต่แม่นความจริงเนาะพี่น้องแล้วก็ประสบการณ์จริงอีกจากคนใน ตระกูลในครอบครัวเฮาอีกเนาะพี่น้องที่แบบเพิ่นเป็นอาสามาหั้นนะเนาะพี่น้อง และตอนนี้แหละคือที่เว้านะพี่น้องเพิ่นก็มีเงินเดือน มีเงินส่งมาบ้านพี่น้องเพิ่นสิมาปีใหม่นี่บ่พี่น้องคือว่าได้ยินข่าวๆเพิ่นสิมาปีใหม่คันเพิ่นมาข้อยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดข้อยสิอันชวนเพิ่นไปรีวิวหั้นนะเออว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะตามที่ว่าแว่วๆเนาะก็บ่ได้หนักบ่ได้หนาดอกเนาะพี่น้องว่าเป็นเด็กเสิร์ฟอะแต่ว่ามันก็ คันเทียบใส่อยู่บ้านเฮาโอ้ยเฮ็ดไร่ใส่นาพี่น้องข้อยสิเว้า น้าสาวอันลาวผู้ไปหั้นก็ คือสิบ่ทุกข์ยากปากหมองปานใดดอกเนาะไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่นเมืองเมืองฐานก็ได้ อัน อยู่บ้านเฮาอะมันทุกข์กว่าพี่น้องเป็นหยังจึงว่าทุกข์กว่า บ่จักเลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อเฮ็ดไร่ไถนาลกกล้าลกบุ้งหว่านข้าวเกี่ยวข้าวครบสุดเนาะพี่น้องบัดอยู่พู้นเนาะคือแบบเฮ็ดเวียกสมมุติว่าเป็นเด็กเสิร์ฟเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหน้าหั้นนะมันก็คือสิบ่ทุกข์นะปานใดหั้นนะเรื่องทุกข์เฮ็ดเวียกมันก็คันเฮาสิอยากสบายมันก็บ่มีเนาะพี่น้องหาบ่อนสบายก็ เฮ็ดบ่อนสบายก็ได้เงินก็บ่มีแหล้วเนาะพี่น้องเนาะอือก็หายากอยู่แบบเนี้ยนะเฮาก็สิเว้าสู่ฟังจั่งซี้เนาะพี่น้องเอ้ย ยังข้อยบัดนี้ ข้อยเองก็คิดอยู่นะว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยหั้นแหละแต่ก็บ่รู้ว่าสิได้ไปมื้อใดเนาะอือเฮาก็ บ่มีผู้อยู่นำแม่แน่อือครบสุดเนาะพี่น้องเอ้ยคำเว้าหลายมันแฮ่งยาวแฮ่งยืดเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือสรุปเด้อเนาะพี่น้องมันแม่นความจริงที่ข้อยเว้ามาเพิ่นเป็นครูอาสาบางคนยังน้อยกว่าน้าสาวยังหลายกว่าน้าสาวข้อยก็มีเนาะพี่น้องสิบปีก็ยังมีก็บ่จักเนาะพี่น้องอืมอันนี้บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้เว้าดอกเนาะอืมอันนี้เฮาก็ยกตัวอย่างเอาอันคนในครอบครัวเฮามาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้แม่นอันนั้นดอกอืมเฮาเว้าอันนี้ก็เว้าสู่กันฟังบางคนก็สงสัยได้ว่ามันสิแม่นบ่ไผสิไปทนอยู่ปานนั้นเนาะ เจ็ดแปดปีบ่มีเงินเดือนกินไผสิไปทน มันทนเนาะพี่น้อง สุดแต่เขาอยากเรียน สุดแต่เขาอยากสอนเนาะพี่น้อง สุดแต่เขาอันฮักในอาชีพของเขาเนาะแต่ว่าท้องปากเราต้องกินต้องใช้ในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะอายุเราก็สามสิบ ซาวปลายเนาะมันสิหยังส่ำใดเนาะพี่น้องอือเราก็ต้องหาเงินหาคำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง
อ่าครับพี่น้องเนาะเป็นจังไดครับได้ ส้มเนาะหรือว่าได้ฮู้เนาะเรื่องราวที่ว่าทางช่องของกา วี พี เนาะครับพี่น้องเพิ่นได้ให้ข้อมูลไว้เนาะก็คือแบบ ประมาณว่าเรื่องราวจริงเนาะพี่น้องเนาะก็คือประสบการณ์ของ น้าสาวเพิ่นเองเนาะซึ่งมาเป็นอาสาถึงเจ็ดปีพี่น้องโอ้โห คิดเบิ่งนะพี่น้องเนาะเจ็ดปีถ้าว่าการสร้างครอบครัวเนาะครับเนาะประมาณถ้าว่าตั้งใจหาดีๆบ่าวนุเชื่อว่า ก็คือบางคนเนาะครับประมาณ สองสาม ปีเนาะถ้าว่าไปหาเงินอยู่ไทยดีๆบางคนก็ สี่ห้า ปีเขาเจ้าก็มีบ้านมีรถอันนี้คือเรื่องจริงครับอันนี้คือเจ็ดปีนะครับพี่น้องเนาะถ้าว่าได้ ไปค้าขายบ่ครับหรือว่าจังไดเนาะก็ถือว่ามีเงินแล้ว แต่ว่าเขาเจ้าก็คือใจฮักครับ ใจฮักในอาชีพเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ขอชื่นชมหลายๆที่ว่าแบบเพิ่นก็ยอมเสียสละพี่น้องเพื่ออยากให้นักเด็กน้อยนักเรียนเนาะหรือว่าเด็กน้อยบ้านเฮาได้ร่ำเรียนเนาะครับบางคนก็ ยอมรับอีหลีครับก็คือบางคนนี่พี่น้องประมาณเกือบสิบปีก็ยังมีเนาะซึ่งว่าปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเอื้อยเพิ่นตัดสินใจถูกแล้วครับเนาะถือว่าครูคนนี้เพิ่นได้ ตัดสินใจถูกแล้วในการที่ว่าเนาะครับเฮ็ดไปมันไม่ได้ผลตอบแทนเนาะครับเนาะหรือว่าทำงานการที่ว่าเฮาทำงานบ่ได้เงินพี่น้องคิดเบิ่งเนาะไผได้เสียเขตครับ แต่ว่ามันแตกต่างเลยครับเนาะในการที่ว่า มาเราเห็นคนไทยคอมเมนต์เนาะว่าประเทศไทยคือบ่มีอาสาแบบนี้เนาะครับเนาะจะแบบ ว่าประมาณว่าเออเขามาจะไล่เงินโลดเนาะครับแต่ว่าอาจจะไล่บ่หลายก็คือแบบบ่เหมือนครูที่บรรจุแต่ว่ามันก็คือไล่เนาะครับอันนี้ก็คือเพิ่น เขา ก็ดีอยู่แล้วเนาะพี่น้องบ้านเพิ่นเขาไปก็ประมาณหมื่นอัพขึ้นไปเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะส่ำเงินแบบส่ำเงินเดือนพื้นฐานอยู่แล้วครับก็ถือว่า บ้านเฮาบ่ฮู้ว่าจะเป็นจังไดพี่น้องก็คือแบบนี้แหละ บางคนนะครับเนาะก็รู้สึกสงสารเขาเจ้าที่ว่าตั้งใจเรียนตั้งแต่น้อยจนใหญ่เพื่อสิได้ เป็นครูปานนี้นะพี่น้องหรือว่าการที่ว่ายอมแบบเสียเงินเสียคำเนาะเพื่อการร่ำเรียนแต่ว่าจบมาแล้วก็ยังมีปรากฏการณ์แบบนี้เนาะครับเนาะแล้วไผสิอยากร่ำเรียนเนาะครับหรือว่าต่อไปบ้านเมืองเฮาเนาะเศรษฐกิจต่อไปอาจสิแบบบ่มีครูบ่มีอาจารย์เนาะครับเพราะว่านี่แหละถ้าเรียนไปก็รู้สึกย่อท้อพี่น้องเนาะย่อท้อแบบ บ่อยากเรียนแล้วเพราะว่ามันก็เฮ็ดให้ผลกระทบผลกระทบทางด้านนะครับพี่น้องเนาะบางคนเด็กน้อยเด็กๆเขาเห็นแบบนี้เขาก็บ่อยากเรียนอยากเรียนเนาะครับมันก็เป็นอีกหลายๆเรื่องเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าว่าคนที่สู้อีหลีบ่าวนุแบบคิดว่าเนาะครับสำหรับบางคนที่จะสู้อีหลีก็ต้องหนึ่งมาครับต้องได้เฮ็ดอาชีพเพิ่มเนาะครับเนาะเพราะว่าก็คือแบบ หลังจากที่สอนสอนเด็กน้อยมาแล้วเนาะครับเนาะก็ต้องได้ไปหาอาชีพเพิ่มค้าขายบ่เนาะครับแต่ว่าก็คือแบบ บ่มีเวลาส่ำกับที่ว่าเราเป็นอิสระเนาะครับเนาะแต่ว่าเป็น อ่าเป็นครูสอนแล้วก็ยังสิมาขายเครื่องบางคนก็เมื่อยนะพี่น้องบางคนก็เสาร์อาทิตย์เนาะครับเนาะก็ได้ค้าขายนู่นนี่นั่นเนาะก็คือได้เราว่า ญาติของเราเนาะยังได้ไปขายเครื่องเพื่อเอาเงินมาส่งตัวเองบ่ว่าจะเป็นซื้อชุดบ่เนาะครับหรือว่าซื้อน้ำมูกน้ำมันอันนี้นะครับ ยิ่งในยุคปัจจุบันเนาะครับเนาะก็คือแบบบ่รอดแน่นอนเนาะครับเนาะบ่รอดแน่นอนตามที่แบบมโนเห็นนะบางคนมีเงินเดือนกินเดือนละห้าหกล้านยังบ่รอดพี่น้องเดือนละ สามสี่ ล้านนี่ก็บ่รอดเนาะแบบบอกเลยว่า เงินกินคู่มื้อเนาะครับเศรษฐกิจบ้านเฮานี่ค่าครองชีพส่ำกันกับประเทศไทยเนาะแต่ว่าเงินค่าแรงมันค่อนข้างว่าอยากน้อยอีหลีครับ โอเคครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมุมมองของคนไทยและหลายๆคนเนาะว่ามีความรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์ท่านแรกคนบอกว่ายอมรับน้ำใจอาจารย์ที่ทำงานโดยไม่ไล่ตังค์ถึง เจ็ดแปด ปีครับ เราไม่มีกิน ไอ้คนที่ว่าเราหรือคนที่ ไม่ได้ช่วยเหลือเราบอกว่าให้เราอยู่ต่อแบบนี้ก็คงไม่ไหวครับขอเป็นกำลังใจให้คนลาวที่สู้ในประเทศไทยนะพี่น้องเนาะเป็นคอมเมนต์ของคนไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอประเทศลาวจะเป็นครูอาสา ยังจ่ายเสียเงินให้เขาอีกมาทำงานที่ไทยดีกว่านะครับพี่น้องแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาครับเพิ่นบอกว่าเจ็ดปีนี้เสียเวลาถ้ามาทำงานที่ไทยตั้งแต่แรกจะได้เงินเป็นล้านแล้วนะครับเนาะนี่แหละ ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะครับเนาะบ่าวโนได้มานำเสนอมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นกำลังใจให้เนาะครับพี่น้องสำหรับ อ่าครูอาสาอยู่บ้านเฮายังสู้ทนต่อไปก็ขอ ให้เบิ่งความเป็นจริงเนาะครับพี่น้องเนาะว่าเฮาเฮ็ดไรบ่เนาะหรือว่าคุ้มไหมกับการที่เราเสียเวลาไปก็ต้องได้คนเฮาพี่น้องเนาะก็ต้องได้สู้ทนกันต่อไปเนาะสิเป็นจังไดก็ต้องได้ลุยกันต่อไปครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขออำลาพระจากก่อนครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย